เห็ดขาเหลืองก็ยังมีอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นะ นี่ เห็นบ่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ ว่ามื้อนี้ยายก็จะคือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ หาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ มา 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 เบิ่งเห็ดเป็นน้ำแข็งค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดขาเหลือง แม่นบ่เด้น่ะ น้ำตาล น้ำตาลนะ เห็ดแตขาเหลืองเนาะ ยายอยากเก็บเห็ดแตดำอะนะ อยู่ทางไหน บ่ เห็ดขาเหลืองค่ะพ่อพี่น้อง ตื่มกันเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดอันละนิดละหน่อย เพราะมันหนาวแล้ว เห็ดก็เริ่มจะหายากแล้ว เห็ดนางรม มีอยู่แต่ว่าก็จักอยู่ไส แม่ค่ะพ่อพี่น้อง ยังมีดอกน้อยๆ ยังมีขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่เด้อนี่ เห็ดขาเหลืองนี่ยังบ่เบิดง่ายดอก เบิ่งทรง ยังหนาวแฮงขึ้นมา มีเห็ดอันใดก็เก็บนั่นแหละเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เลือกไม่ได้จ้า เก็บไปตื่มกันเนาะค่ะพ่อพี่น้อง อย่างละนิดอย่างละหน่อย ใส่ต้มยำก็แซ่บอยู่เด้อ นี่ นี่ งามๆ นี่ ขาเหลืองๆ นี่ เก็บ เก็บ เลือกเอาแต่ดอกงามๆ มันเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง เห็นนำยายบ่นี่ แต่ว่ามันแม่นอยู่นี่ นี่ เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นค่ะ หาหมู่อีกก่อน คือดอกเดียวล่ะค่ะ เนี่ย เอาแล้วมากองไว้นำกันนี่ <laughs> นี่ หาหมู่แล้วก่อน แล้วกองไว้นำเห็ดขาเหลืองนี่
I'm not you can dispose of the
No.
Mm.
Yeah, too many.
I like the
<laughs> มันเป็นน้ำแข็งค่ะพ่อพี่น้อง เป็นแช่แข็งค่ะ สายเลยเด้ค่ะพ่อพี่น้อง แต่ว่ามันก็หนาวเนาะมื้อนี้ จักโมงล่ะคะ นี่บ่แม่นสิ 9 โมงแล้วบ่ แล้วมื้อนี้มันหนาว มื้อบ่หนาวข้อยก็บ่พ้อเจ้า ให้มันหนาว มาพ้อเจ้าตอนหนาวๆ ข้อยก็สิเก็บแบบหนาวๆ นี่ล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดหิมะค่ะ เก็บเห็ดน้ำแข็ง สมชื่อว่า winter chanterelle อีหลีเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดหน้าหนาว เหลืองพอบ่คะ ขานี่ นี่ เห็ดขาเหลือง